หลังจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้การไฟฟ้านครหลวงดำเนินการเปลี่ยนสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินใน สามสิบเก้า เส้นทางในเขตกทม นนทบุรีและสมุทรปราการนะครับระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับในวันนี้ ห้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงนามในความร่วมมือบูรณาการการทำงาน เพื่อให้การนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินมีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็อาจจะมีระยะเวลาเนี่ยนะครับสั้นลงด้วยจากเดิมเนี่ยใช้เวลาคาดว่าจะอยู่ สิบ ปี เหลือเพียง ห้าปีเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเร็วขึ้นหนึ่งเท่าเลยทีเดียวนะครับไปติดตามรายงานกับคุณนิติชาคุณนิติเชษฐ์ขออภัยครับคุณนิติเทพกิ่งชาครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพจำลองแผนที่ถนนหลายสาย โดยเฉพาะพื้นที่เมืองชั้นใน และศูนย์กลางเขตธุรกิจในกทม เชื่อมโยงกับสถานีย่อยในเขตปริมณฑล และการปรับเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟใต้ดิน พร้อมกับการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคอื่นๆ เป็นแผนงานที่เตรียมไว้เพื่อรองรับเป็นมหานครแห่งอาเซียน จากปัจจุบันที่พื้นที่สองข้างทางริมถนนหลายสายในกทมเต็มไปด้วยสายไฟและสายสื่อสารดูไร้ระเบียบและอาจเกิดอันตรายต่อผู้ใช้ทางเท้า นี่เป็นหนึ่งในข้อห่วงใยที่การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.พยายามนำสายไฟจำนวนมากลงไปไว้ใต้ดิน เริ่มโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่ถนนสีลม และทำต่อเนื่องไปยังพญาไท ปทุมวัน และสุขุมวิท
ดำเนินการนี้เราคาดหวังว่าเราจะดำเนินการไปพร้อมๆกันโดยแบ่งเป็น area เป็นพื้นที่นะครับ อาจจะเป็น สี่หรือห้าพื้นที่ ซึ่งจะประกอบด้วยถนนแต่ละสายและในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการดำเนินการวางแผนให้ทำงานร่วมกัน
ในถนนหลายเส้นทางยังมีอุปสรรคทั้งปัญหาการจราจร ระบบสาธารณูปโภคใต้ดิน ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานอื่น ในวันนี้ ห้า หน่วยงานจึงได้มีการลงนามความร่วมมือ ในโครงการเปลี่ยนสายไฟฟ้าอากาศลงใต้ดิน โดยกทมจะสนับสนุนการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อชุมชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วิเคราะห์และแก้ไขปัญหาอำนวยความสะดวกด้านการจราจร เพราะบางพื้นที่จำเป็นต้องมีการปิดการจราจรซึ่งจะกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนน และกสทช.ร่วมกับบริษัท ที โอ ที จะนำสายสื่อสารลงใต้ดิน และควบคุมราคาให้เหมาะสม จากผู้ที่ให้บริการด้านโทรคมนาคม จะมีต้นทุนสูงขึ้นจากการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน
ในพื้นที่ที่ดำเนินการก็จะต้องเอาลงท่ออย่างเดียว นั่นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่เราต้องกำกับคือกำกับราคาในการเช่าเช่าท่อของ ที โอ ที จะมีผู้ให้บริการจะไปขอเช่าท่อ ที โอ ที เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกประกาศในการกำกับราคานะครับ เพื่อให้ท้ายที่สุดแล้วราคาของผู้ใช้บริการตรงปลายจะไม่แพงเกินสมควรครับ
โครงการที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กฟน.ดำเนินการเมื่อกันยายนปีที่แล้ว งบประมาณกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ที่จะเปลี่ยนสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินในถนนพื้นที่กทม นนทบุรีและสมุทรปราการใน สามสิบเก้า เส้นทาง ระยะทางรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร และเคยดำเนินการโครงการมากกว่า สามสิบห้า กิโลเมตร โดยล่าสุดดำเนินการที่ถนนสุขุมวิท ส่วนแผนที่จะดำเนินการเร็วๆนี้ คือที่พระรามสาม รัชดาภิเษก พระรามเก้า กำหนดแล้วเสร็จในอีก สิบ ปีข้างหน้า แต่ผู้บริหารกฟน.คาดว่า หลังมีการลงนามความร่วมมือกับหลายหน่วยงาน จะทำให้โครงการนี้แล้วเสร็จภายในอีก ห้า ปีเท่านั้น นิติเทพกิ่งชา สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน